พระอาจารย์นำชินวโรเกิดเมื่อวันศุกร์เดือน 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2434 ที่บ้านดอนนูด ตำบลปันแต่ บ้านดอนนูดมีอาณาเขตติดต่อ 3 ตำบลคือ ตำบลปันแต่ ตำบลควนขนุน ตำบลมะกอกเหนือ เป็นบุตรของนายเกลี้ยง นางเอียดแก้วจันทร์ มารดาได้เสียชีวิตตั้งแต่ท่านยังเป็นเด็ก หลังจากคลอดบุตรหญิงคนสุดท้อง บิดาเป็นอาจารย์ที่เก่งกล้าทางไสยศาสตร์ ดังนั้นพระอาจารย์นำจึงได้มีโอกาสศึกษาวิชาทางไสยศาสตร์เบื้องต้นแต่เยาว์วัย นอกจากนั้นบิดายังได้นำไปฝาก ให้ศึกษาวิชาเวทมนต์คาถากับพระอาจารย์ทองเท่า วัดเขาอ้อ ซึ่งเป็นผู้มีชื่อเสียงมากสมัยนั้น จนอายุได้ 20 ปี จึงได้อุปสมบทกับพระอาจารย์ทองเท่าที่วัดเขาอ้อ ได้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมอยู่6 พรรษา จึงลาสิกขา แล้วได้สมรสกับนางสาวพุ่ม มีบุตรชายหญิงด้วยกัน4 คน จนกระทั่งพุทธศักราช 2506 พระอาจารย์นำ ได้ป่วยหนักจนแทบเอาชีวิตไม่รอด ได้มีลูกศิษย์ของท่านประทับส่งหลวงพ่อที่วัดเขาอ้อ บ้างก็ว่าท่านฝันเห็นพระอาจารย์ทองเท่า บอกว่าอยากหายป่วยจะต้องบวช ซึ่งท่านก็รับว่า ถ้าหายป่วยแล้วจะบวชทันที ปรากฏว่าอาการป่วยของท่านก็หายเป็นปกติ ดังนั้นพระอาจารย์นำจึงได้อุปสมบทอีกครั้งหนึ่งที่วัดดอนศาลา เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2506 และได้อยู่ในเพศบรรพชิตตลอดมา จนถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 รวมอายุได้ 85 ปี ต่อมาในปี 2520 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2520 พระอาจารย์นำชินวโร ได้ทำคุณประโยชน์หลายอย่างที่สำคัญได้แก่ 1. การช่วยเหลือราชการปราบปรามโจรผู้ร้าย ในสมัยที่พระอาจารย์นำยังเป็นฆราวาสพุทธศักราช 2466 ทางมณฑลนครศรีธรรมราชได้ส่งพระยาวิชัยประชาบาลผู้บังคับการตำรวจมณฑลนครศรีธรรมราชไปปราบโจรผู้ร้ายในจังหวัดพัทลุง ไปตั้งกองปราบที่วัดสุวรรณวิชัย ปรากฏว่าพระอาจารย์นำ ได้เป็นกำลังสำคัญ ในการนำสืบจับโจรผู้ร้าย ซึ่งนับว่า เป็นประโยชน์แก่เจ้าหน้าที่ในการปราบปรามครั้งนั้นมาก จนสามารถปราบปรามโจรผู้ร้ายได้โสบราบคาบ 2. การสร้างวัตถุมงคล พระอาจารย์นำ ได้สร้างเครื่องรางของขลังไว้มาก ทั้งที่สร้างด้วยตัวท่านเองและสร้างร่วมกับคณาจารย์ผู้อื่นเช่น พุทธศักราช 2483 ร่วมมือกับพระครูสิทธิยาภิรัตน์เอียด สร้างพระมหาว่านขาวดำ และพระมหายันแจกให้ทหารที่ไปรบในสงครามอินโดจีน พุทธศักราช 2512 ได้สร้างพระเนื้อผงผสมว่านจำนวน 4 พิมพ์ พุทธศักราช 2513 สร้างพระปิตาเนื้อชินตะกั่ว พุทธศักราช 2519 พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภานุพันธ์ทุกคน ได้สร้างเหรียญรูปเหมือนพระอาจารย์นำและพระกริ่งทักษิณชินวโร ซึ่งเป็นวัตถุมงคลรุ่นสุดท้ายของท่าน นอกจากนี้ท่านยังได้สร้างตะกรุด และผ้ายันไว้มากมาย วัตถุมงคลเหล่านี้เป็นที่เชื่อถือศรัทธาของประชาชนทั่วไป ในวงการพระเครื่องแสวงหากันมาก จนปัจจุบันกลายเป็นวัตถุมงคลที่หาได้ยากยิ่งอย่างหนึ่ง 3. การสร้างอุโบสถ พระอาจารย์นำได้ดำริจะสร้างอุโบสถสำหรับวัดดอนศาลา โดยได้ปรึกษากับบรรดาศิษย์และได้รวบรวมเงินจากผู้มีจิตศรัทธาจากการทอดกฐินบ้าง ทอดผ้าป่าบ้าง จึงได้เริ่มสร้างอุโบสถตั้งแต่พุทธศักราช 2513 โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าในการดำเนินก่อสร้างครั้งนี้ พระอุโบสถวัดดอนศาลาสำเร็จเรียบร้อยเมื่อพุทธศักราช 2519 ซึ่งเป็นปีที่ท่านถึงแก่มรณภาพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้จารึกพระปรมาภิไธยย่อ ภปร.ไว้ที่หน้าบัน และขอบประตูหน้าต่าง อุโบสถทุกบานภายในพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นค่าจ้าง ให้ช่างเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องพุทธประวัติและทศชาติชาดก ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ แก่พระอาจารย์และชาวจังหวัดพัทลุงเป็นอย่างยิ่ง พระอาจารย์นำเป็นผู้มีจิตเมตตากรุณา มีอุเบกขา ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้ที่พบเห็น ท่านได้ช่วยเหลือเกื้อกูลต่อสังคม โดยส่วนรวมมากมาย และยังเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถองค์ปัจจุบัน ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ดังจะเห็นได้จาก เมื่อพระอาจารย์นำยังมีชีวิตอยู่ ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จและทรงเยี่ยมอาการป่วยของท่าน โปรดประทับอยู่ในกุฏินานถึง2 ชั่วโมง ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่พระอาจารย์นำเป็นอย่างยิ่ง เมื่อท่านผู้ฟังฟังจบแล้วกรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำขอบพระคุณมากครับ